อันดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญคุณสนองบุญธารามนะครับ อันดับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณสุกัญญาชนสวัสดิ์นะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระธรรมหน้าตู้พระธรรมเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญศาสนพิธีกร ดำเนินศาสนพิธีครับเรียนเชิญครับ
ครับต้องขอกราบขอบคุณทั้งสามท่านนะครับ ครับเมื่อทั้งสามท่านได้จุดเทียนธูปเสร็จเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปก็ขอได้เชิญทุกท่าน ตั้งใจไหว้พระกราบพระบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเช มะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเช มะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเช มะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิบูชายะ ขอขอเรียนทุกท่าน สมาทานศีลห้าพร้อมกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม รยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัตมาสีลังวิโส
สาธุ
ทะเย
อา มาปเต ลำดับต่อไปก็ขอเชิญท่านแก่ผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านตั้งใจฟังพระเจ้าสวดได้พิธรรมหนึ่งจบนะครับ พระมาจโรกา ธิปติสัมปติปัตอัญชลีอัญชิวรังอายาจทา สันติทาสตาปรชกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโตอะ ระหะโต สัมพุทธัสสะนะโมตัส สะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ กุศลธรรมังอกุศ ลา ธัมมาคตเมธัมมากุศลายาสมิงสัมมเยกัม วจลังกุศลังจิตตังอุปัน โหติโสมนัสสะสหคตญาณสัมปยุตตังรูปะธัมมนะวาสัทธาลัมมนะวาคันธาลัมมนะ ละสาลัมมนะวาโพธาภะลัมมนะวาธัมมาลัมมนะวายังยังวาปนาปตาสมิงสัมมเยปัสโสโหติอวิเกโปโหติเอ ปนตาสมิงสัมมเย ปิอาติปฏิจจสมุปปัน อรุตโยอาหารปัจจย อินทรียปัจจย ฌานปัจจยโมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจย ปัตติปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจย อวิคตปัจจโย
เจ้าหน้าที่ได้เตรียมผ้าไตรไว้นะครับ รองรับแขกผู้มีเกียรติที่จะร่วมถวายผ้าไตรแด่พระพุทธเจ้านะครับ เจ้าภาพขอเรียนเชิญนะครับคุณสุกัญญาชนสวัสดิ์ คุณราตรีสุวรรณโน คุณสำลีบุญทารามคุณชำเลืองบุญทาราม คุณสว่างบุญทารามคุณอัญชลีสุขแสงเปล่ง คุณชนิ ยาภาหวนกระจาย คุณสนองบุญทารามขอเรียนเชิญแขกผู้เกียรติร่วมถวายพระไตรครับ ครับเพื่อถวาย
ปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังยุปสโมสุโข อานิจจาวัฏสัง
ต่อไปจะเป็นการถวายเครื่องไทยธรรมและจตุปัจจัยแด่พระคุณเจ้านะครับ เจ้าภาพขอเรียนเชิญนะครับ คุณสุยศ ณ รังสี คุณสุวรรณแสงกระจ่าง คุณรัชนีคุ้มราศี คุณวรัชยาแสงกระจ่าง คุณประพันวิทย์แสงกระจ่าง คุณวิไลสวัสดิ์ล้น คุณสมศรีแสงกระจ่าง คุณต้อยเล็บครุฑ เรียนเชิญครับ ถวายเครื่องไทยธรรมและจตุปัจจัยแด่พระคุณเจ้านะครับ นะครับพวกเรานะครับ ขอพวกเรานะครับจง ร่วมถวายอุทิศส่วนกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีของเรานะครับที่เราได้ ปฏิบัติในวันนี้โดยการปฏิบัติสมาธิจิตนะครับ น้อมส่งพระองค์ท่านสู่สวรรคาลัยโดยการปฏิบัติสมาธิจิตเป็นเวลาหนึ่งนาทีเรียนเชิญครับ ครับขอบคุณครับ นิมนต์พระคุณเจ้าครับ
จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร วิโสทิภวันตุ ภวตุสัพพมังคลังรัก ปะเทวตา ปะสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสที ภวันตุเต
ก่อนที่จะกราบลาพระรัตนตรัยกันนะครับ วันนี้นะครับพระอาจารย์ได้ ขอให้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานนะครับ ได้ไปรับของที่ระลึกจากพระอาจารย์นะครับเจ้าอาวาสด้วยนะครับ เรียนเชิญนะครับเจ้าที่จากอุทยานแห่งชาติเขาดอนย่าหมู่เกาะเสม็ดครับ รับของที่ระลึกจากพระอาจารย์ก่อนครับเรียนเชิญครับ
ตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นิมนต์ครับเดี๋ยวจะไปสวดต่อ ศาลาใหญ่นะครับ